ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าการกินหมูดิบ เลือดหมูดิบ อาจทำให้ตายได้นะครับ
ลุง
อ้าว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก้อยหมูดิบ
อันเนี้ย
ลู่หมูดิบ
และอันนี้แหละครับ
เนื้อหมูดิบดิบจิ้มแจ่วรสแซ่บอย่าบอกไผเลย
ถ้ายิ่งได้กินกับผักที่ผมเตรียมมาเองจากบ้านนะลุงนะบอกได้คำเดียวเลยว่า แซ่บอีหลี
แซ่บ เอา
ตา
นะ
กินของดิบๆอีกแล้วนะเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
<laughs> กระทิหนูยังเด็กยังไม่รู้อะไร คนญี่ปุ่นน่ะเขายังกินปลาดิบกันได้เลย
อืม
แล้วทำไมคนไทยอย่างเราอ่ะจะกินหมูดิบไม่ได้จริงไหมตะไบ
ใช่
แซ่บไหม
แซ่บ
เฮ้ย นี่ตะไบ รู้อะไรไหมว่าการกินเลือดหมูกินเนื้อหมูที่ยังไม่ปรุงให้สุกเนี่ย
อะไร
มันจะทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบเฉียบพลัน มีไข้ปวดศีรษะคอแข็ง บางรายถึงกับติดเชื้อในกระแสเลือดนะทำให้หลอดเลือดอักเสบนี่โอ้บางคนอุจจาระร่วง และบางคนอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ
เชื้อสเตรปโตคอคัสซูอิสซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในระบบทางเดินหายใจของหมู เวลาหมูเครียด เชื้อนี้จะเข้าสู่กระแสเลือดทำให้หมูป่วยตายได้ แล้วเชื้อนี้ก็ติดต่อกับคนได้โดยตรงทางบาดแผล ที่ผิวหนัง หรือการกินเนื้อหมู เลือดหมูที่ไม่ได้ปรุงสุกนั่นเองครับ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ
โอ้โหและกินซะเยอะกันขนาดนี้เนี่ยทีนี้ก็เลือกเอามาเลยว่าจะเอาอาการแบบไหน
ไม่กินแล้วจ้า
ไม่กินแล้วจ้า
สนับสนุนโดย กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข